สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ พอมาถึงร้านนะคะ ก็อันนี้ทำเมนูอะไรคะป้าไทยบ้าน
ทำน้ำยาขนมจีนกิน
น้ำยาขนมจีน
ย่าเนี่ยหัดได้ไหมไม่ได้
บ่าวบ้านนา
ว่า
ตอนจังตอนตอนเที่ยงบอกลุงช่างแล้วนะคะว่าเรามี
มีอะไร
มีอะไร
เท้าไก่
มีตีน
แกไม่กินขนมจีนมาให้แกไม่กิน
แกไม่กินบ่ อ๋อ มีเท้าไก่ขนมจีน
ขนมจีนตีนไก่
นะขนมจีนตีนไก่อ้าวใครโทรมาอีกบ่เนี่ยมีอะไรมาฝากลุงชิดปิดเถอะชิดเอ้ยถ่ายคลิปนี่ชิด
มันเบิ่งหนังอยู่ไหมฮะ
กระยับเคิมเบิ้ง
เอาก็จะเพิ่มได้ยังไง
ไหนกระยับทายนี่แล้วเนาะได้เพลอมา
เพิ่นได้ลูกโป่งมา
ได้ลูกโป่ง
อืม
อ๋อแล้วให้สูบ
อืม
โอ้
เอาสูบเร็ว
อ้าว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 ไป
เอาสูบเร็วสูบเร็ว
อ่ะเดี๋ยวได้ไปหายางนี่ก่อน
หรือว่ากินอะไรกับเขาค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
บอกไปเถอะเรายางโมหาแล้วแหละสั่งสั่งแม่บ้านนาเดี๋ยวให้เสือสั่งให้
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันแตกอ่า
ขายด่วน
อ้าวอ้าวอ้าว
ขายด่วน
อะไรเอาลูก
ไปกินข้าวกินอะไรยัง
อันนี้อาชิต
ฮะ
เอานะฮัทเอาบ่
เอา
เอาอย่างมาคือ
ไปไปเล่นกับยายยี่ก่อนลุงกินข้าวกันเด้อ
อ่าลุงช่างแห้งเฝ้าอยู่
ยัง คริสติโน่
พุ่นน่ะไม่ใช่อันนั้นนะเพิ่นกับมาตาละพุ่นน่ะ
ไหนตรงคริสติโน่ไปนั่นแหละ ตรงนั้น ตรงอะไรเรียกว่าอะไรนะ
ภาษาก็มีหูจักก็ยังอย่าฟังอย่าชื่อชาชื่อชาเนี่ย
บอกคอยใช้
ลุงชิดนี่ก็ได้ป่ะนะ
ฮะ
อ้าวอ้าวไปแล้วลูกป้าไปตลาดที่เริ่มมานี่
จะติดอยู่พุ่น
ตลาดบ้านไหนบ้านม่วงหรือบ้านอะไร
หรือว่าเอาจากนี้ไป
ไปตลาดที่เริ่มมาไหมพี่
อืมบ้านหมูมันละเซเว่น
บอกมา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 หาเถอะ
เซเว่นบ้านม่วง ได้ลงคลิปก่อน
โอ้โอ้อ่ะลูกอ่ะนี่ได้แล้วสองลูกแล้วอ่านได้สองลูกแล้ว มาลูกที่สามมาแน่มันไม่อยู่น้ำเดียววันนี้ มันไม่อยู่ด้วยกันลูก
พี่
อืม
ไปซื้อหอมมาจากบาท
อืม
ฮะ
หอมจากบาท
หอมนี่ไง หอมอยู่กับเสืออยู่ในรถนะ
นะ แม่ไปแล้วมิน ไปเอามาอีกแล้วไปเอามา
เรายังไม่ได้โขลก
อันนี้ล่ะ
มันเดี๋ยวค่อยแยกก่อน
แยกใส่ครกเล็กนี่ใช่ไหม
แยก แยกแบบเราทำวันนั้นนะย่า
เดี๋ยวกินข้าวก่อนได้ปะ
ที่เราทำแบบอันใหญ่ๆแยกที่เราทำแบบวันนั้น
ฮะ
กินข้าวก่อนนะ
แยกชิ้นส่วนแยกพริกแยกไว้ต่างหากก่อน แล้วก็ค่อยเอามาโขลกทีหลัง
อ๋อ ต้องเอากระโปรงนะ
อืม มันจะตำง่ายถ้าเราไม่แยกมันตำยาก
เอาไปแล้วเอ้าหลุดนะ
เอา
เอาได้เลยเอาดิ
เอาปลาอันนี้ก็เอาปลาใส่ผัก ยาก็ไปนั่งแกะปลา ยาก็นั่งแกะปลาไม่ให้ตั้ง แล้วนี่เดี๋ยวแยกตำเอง
อืม
เอาง่าย ตำใส่ครกก็เลยแยกตำใส่ครกเลย
นั่นๆให้พี่หมิวทำให้นะลูก
เราขาดหอม กับกระชายก็คือ จบ ไม่อร่อย เอานี้ไปล้างน้ำ
เอามา อืมเอามาให้พี่ถือของมันให้ เอามา จะมัดหรือไม่มัด เอาออกเลย
นี่มันเป็นดอกไม้แล้ว คือก็เก่งเนาะอ่านซับไปด้วยกินข้าวไปด้วย รู้ไหมภาษาจีนซับยากขนาดไหน
ฝึกการอ่านด้วยไง
อู้อ่านเร็วมากเลยนะซับจีนอ่ะ แต่ประสบการณ์เพื่อนดูซีรีส์มาเยอะ นั่งฟังมันรู้เรื่อง
เริ่มที่จะเข้าใจเป็นบางคำ
โอ้ โหลูกโป่งนี่มันหอมมากเลยอะ ไม่บอกนะ ไม่กินพริกอ่ะ
กินเลย
เอาไม่กินข้าวเลย
อืม
ผักก็ไม่กิน นี่ไงลูกถึงไม่กินผัก
นี้เราก็
ค่ะ อุ้ยปากแดง
อันนี้หนังมันหนังนี่ไม่เอาใช่ไหมป้า
ถ้าถ้ามันลอกทิ้งได้ก็ทิ้งเลยถ้ามันทิ้งไม่ได้ก็ติดไปก็ไม่เป็นไร
อืม
ถ้ามันลอกได้ก็ลอกเลยถ้ามันลอกไม่
ลอกลอกออกแล้ว แล้วก็เอาออกใช่ไหม
อืม
โอ้กล้วย ครึ่งหนึ่งของแตงโม อิ่ว กล้วย กล้วย
เอ้ย ถ้ากันให้ยังสองเท่าเนี่ย
เป็นน้ำข้าวปุ้นเนี่ยมัน
ติดบ้าง
อ๋อแกะเนื้อปลา
เป็นน้ำข้าวปุ้นเป็นปลาออก
ตกหัว
เป็นยาน้ำยาชูใจอย่างว่าตอนบ่าย
อ๋อ
ตอนเมื่อคืน
เลยใส่หม้อ
โทรศัพท์
ซีรีส์
ใครก็ตักกินได้
อะไร
อะไรมาก
เฮ้ย วาย เป็นเป็น
เออ
แฟนแล้ว